ก็มีการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีนะฮะเป็นการประชุมคณะกรรมการชุดนี้เรียกว่าดูแลเรื่องความปลอดภัยอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวที่ห้องประชุมปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อวานนี้มาดูว่าเขาประชุมว่าในเรื่องอะไรกันบ้างครับโดยในที่ประชุมนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานสรุปสาระสำคัญของการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี นะฮะสรุปสาระสำคัญมีทั้งหมด7ข้อข้อแรกก็คือข้อที่1สถิติอุบัติเหตุในรอบ 24 ชั่วโมงประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งเป็นวันที่ 3 ของช่วงควบคุมเข้มข้นช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 จำนวนครั้งเกิดอุบัติเหตุลดลงจากปีที่แล้วนะ 9.01% จำนวนสะสม 3 วัน ก็ลดลงจากปีที่แล้ว 3.28% จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดวันที่ 31 ธันวาคมและจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด 3 วันคือ จังหวัดกาญจนบุรี สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดเลยขับรถเร็วมาอันดับหนึ่งเลย
อืมค่ะ
ดื่มแล้วขับอันดับ2แล้วก็ทัศนวิสัยไม่ดีทางเหนือนี่หมอกลงหน่อยนะฮะอันดับ3พฤติกรรมเสี่ยงของผู้ประสบเหตุสูงสุดคือไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยหมวกกันน็อกเข็มขัดก็ไม่คาดอะไรประมาณเนี้ยดื่มแล้วขับ และก็ขับรถเร็วเกินกำหนดและช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ 18:01 น.ถึง 21 น.ครับ ข้อที่2ครับข้อสั่งการที่ประชุมเมื่อวานนี้ในการ ดูแลป้องกันอุบัติเหตุช่วง7วันเนี่ยนะครับข้อที่2ก็คือกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้รายงานเตรียมพร้อมรองรับการเดินทางกลับของประชาชนตั้งแต่วันนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะฮะที่คาดว่าจะมีรถขาเข้าวันละ 600,000 คันมีการอำนวยความสะดวกเปิดเส้นทางพิเศษแล้วโดยเฉพาะเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ 99 จังหวัดสระบุรีและที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ประการที่3ครับข้อสั่งการในที่ประชุมพิจารณาให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนโดยขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญกับอุปกรณ์นิรภัยพวกหมวกกันน็อกและก็เข็มขัดนิรภัยด้วยข้อที่4ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้รายงานอุบัติเหตุรายใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนของ วันที่31นะฮะวันที่31ธันวาคมนู่นแหละที่ผ่านมาซึ่งเป็นเหตุเยาวชน ดื่มเมาแล้วขับ ขับรถเร็วไปชนต้นไม้เสียชีวิต1รายที่นครพนมนะฮะของคืนวันที่31ธันวาคมบาดเจ็บสาหัส1รายขณะที่รองผบ.ตร.ประธานในที่ประชุมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ขอให้ผู้บังคับการจังหวัดนครพนมตรวจสอบและก็รายงานด้วยว่าเยาวชนคนดังกล่าวนั้นดื่มแอลกอฮอล์จากสถานบันเทิงใดคือจะสืบไปถึงต้นตอเลยนะครับ
พอให้เยาวชนเข้าไป
ถูกต้อง
ค่ะ
ให้เยาวชนที่อายุยังไม่ถึงเข้าไปได้ยังไงแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบนี้สถานบันเทิงนั้นต้องรับผิดชอบด้วย
อืม
5 ครับที่ประชุมพิจารณาเรื่องการขับรถย้อนสอน โอ้ไปขับรถย้อนสอนนะการขับขี่รถจักรยานยนต์ป้ายแดงเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่มีประกันบุคคลที่3คือไม่ทำพรบแม้พรบพื้นฐานก็ไม่ทำเนี่ยนะฮะซึ่งรองผบ.ตร.ประธานในที่ประชุมก็บอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังข้อที่6ครับที่ประชุมพิจารณาการใช้รถจักรยาน
ค่ะ
ที่ประชุมพิจารณาการใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างโอ้พ่วงข้างนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ ที่เป็นปัญหาทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงขอให้ท้องถิ่นช่วยกันตักเตือนหน่อยการใช้รถพ่วงข้างแบบนี้เนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังส่วนในระยะยาวกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็จะทบทวนเรื่องการจดทะเบียนการต่อทะเบียนรถและการใช้งานบนถนนสำหรับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อืม
บ้านผมเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
ซาเล้ง
ซาเล้ง
ซาเล้งค่ะเรารู้จักกันว่าซาเล้ง
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างใช่เหมือนซาเล้งฮะแล้วบางทีเนี่ยพ่วงข้างเนี่ยมันมีเหมือนกับที่นั่งว่างอ่ะ เอาลูกเอาหลานเอาเหลนไปนั่งกันเต็มนะเป็น5
อ่า
6 7 คนเลย
คุ้มเลยแบบนั่งแบบเต็มพื้นที่
คุ้ม แล้วเด็กก็ไม่มีอะไรที่เป็นเครื่องร่องรึงรัดดึงรัดยึดเหนี่ยวอะไรเลยถ้าเกิดไปชนเทกระจาดขึ้นมาคือไปกันทั้งหมดลูกหลานนั่นแหละ
อืม ค่ะ อืมอืม
อันตรายนะครับพ่วงข้างต้องระวังให้ดีด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วข้อที่7ครับข้อสุดท้ายที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะกรรมการเดี๋ยววันนี้ก็มีประชุมอีกทุกวันนะฮะ7วันอันตราย
ค่ะ
รองผบ.ทร.ประธานในที่ประชุม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยให้ความสำคัญกรณีเยาวชนขับขี่รถฝ่าฝืนกฎหมายและดื่มแล้วขับขอให้ ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางกลับของประชาชนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปบัดนี้เป็นต้นไปนะครับอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเดินทางปลอดภัยซึ่งข้อมูลที่ได้จากการประชุมรองผบ.ตร.จะได้นำไปประชุมกับตำรวจภูธรภาคและตำรวจนครบาลให้เน้นการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอย่างจริงจังต่อไปครับ